สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์นะคะ คืนวันพฤหัสที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนอกของคืนวัน พุธที่ ห้า ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรนะสำหรับดาวโจนส์ ดาวปกตินะคะ ปิดที่ศูนย์ สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สาม หนึ่ง นี่ค่ะ พี่น้องให้ หนึ่ง สาม ไปนะคะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะ แล้วก็เน้นบอกย้ำด้วยว่า ถ้ามาตามของพี่น้องนะ สองตัวนี้คืออัดเน้นๆเลยนะคะ อัดเลย อ่า นี่ค่ะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ นี่ แต่ว่าพี่น้องจับคู่ให้ก็คือเป็นเน้น สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม บนนะคะ คู่กับ หนึ่ง ศูนย์ ล่าง ทีนี้ไม่ได้ คือคิดว่าเขาจะ คือมั่นใจเหลือเกินว่าจะมาบนนะคะ พี่น้องก็ไม่ได้จับคู่ล่างให้นะ ถ้าเขาอยู่ล่างเขาก็จะคู่กับ สาม สี่ ค่ะ แต่พี่น้องไปจับบนให้ หนึ่ง สาม คู่ หนึ่ง ศูนย์ นะ ศูนย์ สาม หนึ่ง บนก็จะคู่กับ สอง แปด อ่ะ ถ้า สาม หนึ่ง จะคู่กับ สอง แปด ค่ะ หนึ่ง สาม คู่ หนึ่ง ศูนย์ คือชอบมาก ก็เลยจัดตามนี้ แต่ไม่ได้มไม่ได้จับว่าเขาอยู่ล่างนะคะ ถ้าจับอยู่ล่างก็จะคู่กับ สาม สี่ ก็น่าเสียดายไปนะคะ แต่ถ้า พี่น้องจับ สาม สี่ ให้ด้วยโอกาสจะเด้ง สาม ตัวนะ สาม ตัวบนด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่น้องคิดไว้แล้วว่า หลักร้อยน่าจะมา ศูนย์ กับ สาม ค่ะ พี่น้องถึงให้ ศูนย์ ให้ สาม ให้ ศูนย์ ให้ สาม ไปเยอะนะคะ คือคิดว่าหลักร้อยน่าจะมา ศูนย์ อยู่แล้ว ศูนย์ กับ สาม เนี่ยค่ะ เสียดายมากๆเลย สมาชิกในกลุ่ม น้องๆนะคะ ในกลุ่มหลายๆคนก็เฮเฮปังๆกันนะคะ เน้นพี่น้องก็บอกย้ำเลยว่าเน้นเลย สอง ตัวนี้นะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่ตามนะคะของเมื่อวานนี้พี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ไม่รู้ว่า ได้จัดตามพี่น้องเน้นให้นี้ไหม ถ้าตามก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ พี่น้องจะได้ดีใจด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูดาว วี ไอ พี นะคะสำหรับดาว วี ไอ พี พี่น้องให้เด่นสามไปนะ แต่ว่าออก เจ็ด ห้า สอง หก หนึ่ง นะ อันนี้ให้ สอง สอง นะคะ แต่ว่าจับไม่ถึง สอง ห้า นะ ตัวเจาะ ตอนแรกก็เขียนอยู่ค่ะ สอง ห้า แต่ว่าเปลี่ยนใจลบออกนะคะ เอาตัวอื่นใส่แทน อันนี้ก็หลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับดาว วี ไอ พี ทีนี้เราก็มาดู กันต่อเนาะของอ่าคืนวันพฤหัสที่ หก พฤษภาคมกันค่ะ สำหรับคืนวันพฤหัสนะคะ พี่น้องจับคู่ให้ก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ สามสาม เจ็ดแปด แล้วก็แปดแปดนะคะ สามตัว ศูนย์สองศูนย์ สองสองศูนย์ ศูนย์สามสาม หนึ่งสามศูนย์ สี่สี่ศูนย์ แล้วก็สองหนึ่งสี่นะสำหรับสามตัวนะคะ ดาวปกตินะ ทีนี้สำหรับอันนี้ มีบางตัวที่คู่กันนะคะสำหรับหน้า หน้าลบ ไม่แน่ใจว่าเขาจะบวกหรือเขาจะลบนะคือตอนนี้เขาลบลบบวกบวกอยู่ค่ะ เปิดบวกแต่ว่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลบแล้วนะคะแล้วก็กลับไปบวกกลับไปลบอยู่นั่นแหละค่ะ ฉะนั้นอันนี้ รู้สึก จะมีถ้าหน้าลบนะคะ ถ้าหน้าลบเขาจะคู่กันนะ ถ้าหน้าลบนี่จะคู่กันก็คือ อ่ะถ้าหน้าบวกนี่สองสองคู่แปดแปดค่ะ สองหนึ่งคู่แปดเจ็ด นะ อ่าแล้วก็ ทีนี้ถ้าหน้าลบนะคะหน้าลบเขาคู่กันหลายคู่เลยนะอ่าหน้าลบนี่คู่กันหลายคู่เลยสามหนึ่งนี่ อ่าสามศูนย์คู่ศูนย์สี่ สามศูนย์คู่ศูนย์สี่ค่ะศูนย์สองสองศูนย์ สองศูนย์นี่คู่หนึ่งสี่ค่ะ อ่าก็มีหลายคู่นะคะหนึ่งสี่คู่สองศูนย์อ่าหนึ่งสี่คู่สองศูนย์ค่ะสาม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 จะคู่กับศูนย์หนึ่งฉะนั้น จัดหมดทุกตัวเพราะว่ามันมีเบิ้ลมาสองสามตัวนะคะฉะนั้นตัวที่ไม่เบิ้ลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดคู่ค่ะทั้งหมดสิบเจ็ดคู่จัดหมดเลยนะ แต่ถ้าเป็นไปตามที่พี่น้องคาดไว้เหมือนเมื่อวานนะ ตัวที่จะมาเด่นๆเลยนะคะตัวที่จะมาเด่นๆเลยนะ คือ ศูนย์สาม หนึ่งสี่ นะคะศูนย์สามหนึ่งสี่ นะแล้วก็สองศูนย์ค่ะ ศูนย์สี่นี้ด้วยแล้ว อ่ะกันไว้นะคะแต่ที่เน้นๆคือ สองศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสี่ หนึ่งสามตัวเนี้ย นะคะ เน้นๆเลยนะถ้ามาตามถ้าตามเป็นไปที่พี่น้องคิดไว้เหมือนเมื่อวานนะคะคือตัวนี้สองศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสี่แต่ว่าเอาศูนย์สี่ไปด้วยแต่ยังไงก็คือเราจัดหมดอยู่แล้วนะคะพี่น้องให้จัดหมดอยู่แล้วนะ การพลาดนะคะแต่ว่าเน้นๆคือ สี่ตัวนี้เลยค่ะสี่คู่นี้เลยนะคะ สำหรับ ดาวคืนวันพฤหัสนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะหยอกหยอกนะหยอกค่ะหยอก จากหนึ่งบาทก็เพิ่มเป็นสองบาทค่ะนะอัดไปเลยค่ะสองบาทนะ อันนี้สามตัวสามตัวนี้จัดเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม เท่าไหร่คะ อ่าและอันนี้ก็คือหก หกใช่ไหมหก สอง สิบสอง หก สอง สิบสองอันนี้ก็สามประตู ทั้งหมดนี่รวมเป็นกี่บาทคะไม่กี่บาทเองจัดไปเลยค่ะ กลับนะคะไม่ต้องโต๊ดค่ะกลับตรงๆเลยนะตัวละหนึ่งบาทก็คุ้มค่ะ ทีนี้สำหรับ ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี พี่น้องให้เด่นที่สี่นะคะ ให้เด่นสี่ค่ะจับคู่ก็จะมีสี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ แปด สาม แปด สี่ เก้า สาม สอง เก้า สอง ศูนย์แล้วก็สาม ศูนย์นะคะ อ่าสามตัวสอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ แปดแล้วก็สาม สาม แปดนะ สำหรับสามตัวนะคะ สำหรับดาว วี ไอ พี ชอบตัวไหนก็ จัดไปเลยค่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ นะ อย่าลืมนะคะดาวปกติดาวปกตินะคะ จัดเลยเน้นๆค่ะอันนี้เน้นๆสองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสี่ศูนย์สี่นะคะ ยังไงก็ขอให้คืนนี้เฮงๆปังๆกันนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะใครที่ ติดตามรับชมพี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะเมื่อวานก็ดีใจค่ะ คือไม่ทำให้สมาชิกที่รอต้องผิดหวังนะคะเพราะว่าสมาชิกหลายท่านก็คอมเมนต์ถามว่าเพราะวันก่อนพี่น้องไม่ได้ลงใช่ไหมก็คอมเมนต์ถามว่าไม่ลงเหรอรออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเมื่อวานนี้ลงก็ยัง คือแบบขอให้มาอย่างตามที่เรามั่นใจนะอะไรเงี้ยขอให้ขอให้สมาชิกตาม แต่ว่าตัวที่เรามั่นใจด้วยนะคะแล้วก็ดีใจค่ะผลออกมานะคะก็ไม่ผิดหวังกัน ส่วนวันนี้ก็หวังว่าจะไม่ทำให้สมาชิกผิดหวังอีกนะคะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ